ช่องของเราวิวไม่ขึ้นเลย คนติดตามก็มีแต่เพื่อนเพื่อนพี่พี่ ดูวนไปวนมากันอยู่อย่างนี้
ใช่ หรือเพราะคอนเทนต์ของเราอาจจะยังไม่ดี อืม แล้วจะแก้ยังไงดีนะ เพื่อนๆมีอะไรจะแนะนำ สามารถคอมเมนต์ติชมไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย เราไปไถ่ชีวิตโคกระบือกันดีไหม เพื่ออะไรดีๆมันจะเกิดขึ้น
ฮึ มันเกี่ยวกับตรงไหนเนี่ย เรามาร้านชาบูทำไม เราหิวเหรอ ว่าแต่ร้านนี้ก็คุ้นๆอยู่นะ
ก็มาไถ่ชีวิตโคไง
เอ็งเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
ก็คนเราเวลาจะไถ่ชีวิตปลา ก็ต้องไปหน้าเขียง ถ้าจะไถ่ชีวิตโค ก็ต้องมาหน้าร้านชาบู
ฟังดูแปลกๆนะ
เอ้ นี่มันพวกใบไม้เดินได้ มากินชาบูกันเหรอ เลือกที่นั่งได้เลย เชฟครับ จริงๆพวกเรามาขอไถ่ชีวิตโคตัวหนึ่งครับ เอ เอาอย่างนั้นเหรอ อืม โอเค โอเค อุตส่าห์มา ก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะ ดูชีวิตโคมันน่าสงสารเนาะ ว่าแต่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ ก็สามหมื่นบาท เอ่อ พวกเรามีเงินไม่พอครับเชฟ พอจะมีตัวลูกไหม ไถ่ชีวิตโค ก็ต้องใช้เงินเยอะ อย่างนี้เราจะทำอะไรกันดีนะ
มอน ทุกอย่างมีทางแก้ แต่ต้องใช้สติและปัญญา ที่สำคัญคือ อย่างงมงาย อย่ากังวลไปเลย เพราะข้ามี รูปม้า เสริมฮวงจุ้ย
โอ้ สุดยอดไปเลย เอ็งเอามาจากไหนเนี่ย
ช่องเราไม่มีสปอนเซอร์ ไม่ต้องชงมาก็ได้
ก็ดีเหมือนกัน ไม่ได้ถ่ายโค แต่ก็มีรูปม้า
มันเชื่อมโยงกันตรงไหนเนี่ย
งั้นเรามาติดไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ขอบคุณและสวัสดีครับ